สวัสดีครับ สวัสดี FC นะครับ สวัสดีชาวปืนลมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มี คำแนะนำนะครับ ถือว่าเป็นคำแนะนำแล้วกันนะครับ ก็อาจจะเป็นประโยชน์นะครับ ก่อนอื่นก็ ต้องถามก่อนนะว่าใครเคยเจอ ปัญหานะครับ ที่เกี่ยวกับ เล็กไหล เล็กโหลดลมช้าบ้าง เล็กไหลบ้างอะไรเงี้ย คือตอนเรา ยิงแล้วกลุ่มไม่ดีก็ส่วนมากก็จะเกิดจากเล็กนี่นะครับ ที่ว่าลมจ่ายไม่ สม่ำเสมอ จ่ายไม่เท่ากัน โหลดลมช้าอะไรเงี้ยครับ ซึ่งปัญหาพวกนี้ ส่วนมากก็คือ อาจจะเป็นสิ่งที่เรามองข้ามนะครับ ทำไมมันถึง ไหลบ่อยทำไมมันถึงโหลดลมช้าบ่อยนะครับ วันนี้ผม มี ข้อนะครับ มีปัญหาข้อหนึ่งนะที่ คิดว่า น่าจะเกิดจากจุดนี้ด้วยนะครับ อีกหนึ่งจุดนะครับ คือมานะผมมี พอดีผมมีเล็กนะครับหนึ่งตัวก็เพื่อนส่งมาให้เช็ค ก็เลยมาถอดดูว่า ก็เลยสอบถามเขาไป เขา ใช้แบบนี้สูบแบบนี้แบบนี้แบบนี้อะไรก็เลยก็ จริงๆแล้วมันก็เกิดจากการที่เรา ใช้งานนะครับ คืออาจจะ ใช้งานใน หลักการใช้งานมันอาจจะผิดเพี้ยนไปนิดนึงครับผม คือ ต้องมาดูนะครับ จุดตอนที่เราเติมลมนะครับ คือตอนที่เราเติมลมเข้าไปในระบบนะครับ ระบบปืนลมของเราเนี่ย เราก็คิดว่ามันแค่เติม แล้ว ก็ยิงได้ครับ ยิงได้ปกติ เอาไปยิง ได้ก็ใช้ได้งานปกติ แต่ว่า ระยะในการใช้งานอ่ะ มันจะ การยืดเยื้อของมันอ่ะ มันจะประสิทธิภาพมันจะต่ำลงมา เพราะว่า ลมที่เราเติมไปมันไม่สะอาดครับ ผมก็เลยมาแนะนำนะครับ เพื่อที่จะให้เล็กของเราอ่ะมัน สกปรกน้อยที่สุด แล้วก็เล็กไหลน้อย อาการโหลดลมช้า ปัญหาพวกนี้ก็คือจะน้อยตามลงมานะครับ คือผมจะแนะนำนะครับ การเติมลมอ่ะ เราควรที่จะเติมลมนะครับ ผ่านถังสำรองนะครับ ผ่านถังสำรองตัวนี้ ซึ่ง ทั่วไปเขาจะใช้นะครับ บางคนมือใหม่นะครับโอเคนะครับ ขออภัย บางคนมือใหม่ก็ อาจจะมีปั๊มไฟฟ้าหรือว่าปั๊มสูบมืออะไรประมาณนี้ก็คือมันมีแล้วแต่อุปกรณ์ที่ใช้เติมนะครับ ปั๊มไฟฟ้าแรงดันสูง สูบมือแรงดันสูง ก็สูบโดยที่ บางคนก็ไม่ผ่านกรอง บางคนก็ผ่านกรองวัดพองดักความชื้นอะไรเงี้ยแต่ว่า จริงๆแล้วมันก็ช่วยได้ระดับหนึ่งครับ คือ ถ้าจะให้ดีเลยอ่ะ เราควรที่จะเติม ลงถังสำรอง แล้วก็เอาถังสำรองมาเติม PCP ของเราอีกทีหนึ่ง โอเคนะครับผม เดี๋ยวผมจะให้ดู ชิ้นส่วนนะครับ part ของ เล็กของเรานะครับ ที่เรา ใช้โดยที่แบบลมไม่สะอาดนะครับ เข้าไปนะครับ ว่ามันจะมีผลยังไงต่อเล็กเรานะครับก็ดูนะครับเดี๋ยวมาดูใกล้ๆนะครับ นี่นะ เห็นไหมครับ มัน จะเป็น ขี้เกลือนะครับ ลักษณะนะครับ เป็นขี้เกลือแบบนี้นะครับ ตัวนี้คือแค่บาง part นะครับ ที่ผมนำมาให้ดูนะครับ ส่วนที่เหลือก็ไม่ต้องพูดถึงนะครับ หนักแน่นอนครับ ประมาณนี้ครับ โอเคนะครับ มันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ก็ทำให้มีผลเสียกับเล็กเราอย่างมากนะครับ ผมก็เลยแนะนำนะครับ ให้เติมลง ถัง สำรองนะครับ ก่อนที่เราจะเติมลงปืนนะครับ ปัญหานี้ก็ จะลดลงไปแบบแทบจะไม่มีเลยนะครับ ถามว่า เติมลงถังแล้วมันแตกต่างกับเติมลม โดยตรงที่ถังปืนเรายังไงนะครับ ซึ่ง น้ำความถ่วงจำเพาะอะพี่ คือความถ่วงจำเพาะของมันอะ มัน จะหนักกว่าอากาศอยู่แล้ว พอ เราอัดเข้ามาในถังสำรองนะครับ ผ่านกรองเข้ามา ตัวดักความชื้นเข้ามานะครับ เราทิ้งไว้ให้มันเย็นตัวนะครับ น้ำมันจะควบแน่นน้ำนะไอนะครับ น้ำบางส่วนที่มันเข้ามาได้นะ มันจะอยู่ด้านล่างนะครับ ตอนเราเติม เข้าใจไหมครับ ข้างบนก็เป็นอากาศครับ พอเราเติมเราก็เสียบเติม ค่อยๆเปิดเข้าไปนะครับ อากาศที่อยู่ด้านบนมันก็จะเข้าตัวปืนเรา พวกละอองไอพวกคราบน้ำมันพวกอะไรเนี่ยก็ แทบจะไม่มีเลยนะครับทำให้การใช้งานนะครับของปืนเราเนี่ย นานนานแล้วก็นานยิ่งขึ้นก็ลดการซ่อมแซม ความแม่นก็ เหมือนอยู่เช่นเดิมนะครับ ก็คงฝากไว้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ถือว่าเป็น ข้อแนะนำนะครับ เผื่อเป็นประโยชน์กับ พี่ๆนะครับ มือใหม่นะครับ โอเคนะครับ ก็คงไว้แค่นี้แหละครับ ขอบคุณมากนะครับสำหรับการรับชมนะหวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ เจอกันใหม่นะครับ คลิปหน้านะครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ